มาพบกับช่องไมเคิลนะครับ วันนี้ผมก็จะมา cast เกม Robot Clash นะครับ เริ่มกันเลยนะครับ เกมนี้สามารถดัดแต่งหุ่นของเราได้เองเลยนะครับ เรียกว่าหุ่นยนต์ที่ไม่เหมือนรถถังจะมากกว่านะครับ โอเคนะครับ เฮ้ยอาวุธครับนี่ อาวุธแรกๆก็จะมีเนี่ยแต่มันจะปลดล็อกมาเรื่อยๆเองนะครับ เราก็จะมีแค่สองอย่างนะครับอันนี้กับนี้นะ อันนี้นะครับ อันนี้การที่มันติดให้เราอยู่แล้วนะ สามารถติดเองก็ได้นะครับ นี่ ตรงนี้ไม่มีเลย โอเคนะครับ ขอเอาออกก่อนนะ เพราะว่ามันเยอะเกินไปแล้วนะ ออกไงวะเนี่ย โอเคนะมันก็เปลี่ยนสดๆไปเลยนะฮะ อย่างนี้แล้วกัน แล้วก็ นี่มันต้องอย่างนี้เลย นี่ต้องแบบนี้เลยนะครับถึงจะเจ๋งนะ โอเคนะครับงั้นต่อไปเลยนะครับ แหมจะจัดรถก็เสียเวลาไปแล้ว นะครับเมื่อเราไปเริ่มเลยนะ Quick Match มีสองโหมดนะ Carry Quick Match นะ 3 4 5มันก็จะตึ้งอะไรกันนะ เนี่ยนี่ yes yes ชนะเลยนะครับ
Go! G58. B8.
นี่นะครับเฮ้ยนี่ไงมันจะได้กล่องมาเห็นไหมครับ มันจะได้ก็จะได้กล่องมานะฮะ ดูที่มีอะไรบ้าง อ๋ออาวุธอันนี้แบบนี้โอ้อาวุธมาแล้วครับ บอกแล้วถ้าเราชนะเราก็จะได้ปลดล็อกใหม่มาเรื่อยๆนะนี่ เอาเลยนะ ลานะ เย้โอ้ แล้วเราไปติดมันนี่ดีกว่า ไม่ได้นะแต่ไม่ได้นะ ผมไม่ได้โอ้ ติดเกิน3 อันไม่น่าจะได้นะฮะ เอาอย่างนี้แล้วกันเนาะ มา ลองดูซิว่าจะ work หรือเปล่านะ แล้วล้อล่ะมีมาเพิ่มไหมไม่มีนะ ทีนะ เลือกแบบไปแล้วลูแคลรี่นะ แคลรี่คืออันนี้นี่ นี่ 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 ทุบเข้าไป ทุบเข้าไป ไหน <laughs> ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนครับนี่นะ ทุบเข้าไป ยึด ตุ้ม ตุ้ม พวกมึงอะ โฆษณาบ่อยนะครับ ใครวะเนี่ย เลิกนะอ๋อมันเป็นแอปพลิเคชัน เขียนแอปพลิเคชันไม่เสียโฆษณา เสียอีกก็ได้แล้วนะมา แบบเดิมนี่แหละ ยึบสี่ ยึบสี่ หนีไปไหนไม่รอด เฮ้ย โดนลุมนะโดนลุม น่าจะแพ้นะแบบนี้ โอ้ยคันนึงมีคัตเตอร์คันนึงมีไฟอ่ะ ดูดิ แพ้แล้วนะแพ้
Go!
แพ้
G58. B8.
แพ้ เฮ้ยผมแพ้ได้ไงทุกคน นะ อีกได้ไม่เกิน3ชิ้นจริงๆด้วยนะ คืออะไรครับ อ๋อมันอัปเกรดได้เหรอ โอ้ มันอัปเกรดได้เหรอครับเนี่ย ฟิวชั่นไปแล้วนะ โอเคนะครับนี้ลองดูแบบนี้ดูนะ ว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะ นี่เดิมนะลองดู นี่เอ้ยนี่ไงนะ เป็นไงล่ะเขาเนี่ยฮะ นี่ ไงนี่ชนะเฉย โฆษณาอีกแล้วโฆษณาอีกแล้วโฆษณาอีกแล้ว โอเคนะครับ มีโฆษณามานะครับ โอเคนะครับ โอ้ปลดล็อกมาแล้วนะ ตอนนี้ของเราก็จะมีประมาณนี้นะ แล้วก็มีไอ้นี่ด้วย มีนี่ด้วย นี่ด้วยนี่มีหมดเลยนะเยอะ แต่ดีที่สุดก็จะเป็นไอ้นี่ ขอเป็นโครงหน่อยนะ ล้อก็ ไปข้างหน้าเลยแล้วกันนะ เหมือนตาดาบเลยอ่ะ นี่แหละกับสวกก็ได้เยอะแน่ๆกัน ไม่ชื่อ เอานี่ดีกว่าเนาะ ได้แล้วเนี่ย วิ่งไปด้วย โอ้โห โอเคนะครับ